ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
คุณครูเพชรมณี บุญสุข เกิดเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2505 เป็นบุตรธิดาของนายก้านรอนใหม่ และนางสองเมืองรอนใหม่ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนเทศบาลวารินวิชาชาติ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อปีพุทธศักราช 2521 จบการศึกษาระดับชั้นมศ3 โรงเรียนนารีนุกูล อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช 2523 จบการศึกษาระดับชั้นมศ5 โรงเรียนเบญจมมหาราช อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ในปีพุทธศักราช 2525 จบการศึกษาประกาศนียบัตรชั้นสูง วิชาเอกสุขศึกษา ที่วิทยาลัยครูอุบลราชธานี และเมื่อปี 2531 จบการศึกษาครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกสังคมศึกษา ที่วิทยาลัยครูอุบลราชธานี ประวัติครอบครัว เมื่อปีพุทธศักราช 2533 คุณครูเพชรมณี บุญสุข ได้สมรสกับนายเสกสรรบุญสุข มีบุตรธิดาร่วมกัน2คน 1. นางสาวเกศินีบุญสุข จบการศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย 2. นางสาวสุทธิดาบุญสุข ปัจจุบันกำลังศึกษาในระดับปริญญาตรีชั้นปีที่ 4 ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประวัติการทำงาน เมื่อวันที่ 11 มกราคม พุทธศักราช 2527 ได้บรรจุรับราชการ ตำแหน่งครู2 โรงเรียนบ้านหนองเรือ อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร และในวันที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2531 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 3 โรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยง อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี รวมเวลารับราชการเป็นเวลา 38 ปี
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรง แห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
สำหรับคุณครูเพชรมณีบุญสุขนะคะ ก็ถือว่าได้เดินสู่เส้นชัยของชีวิตข้าราชการครูนะคะ หลังจากนี้ไปนะคะ ก็ขอให้คุณครูสุขสมหวังนะคะ กับชีวิตหลังเกษียณอายุราชการมีความสุข สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง โชคดีตลอดไปค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูเพชรมณีบุญสุขพี่เหมียวนะคะที่น่ารักของพวกเรานะคะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับการเกษียณอายุราชการ 60 ปีคุณพี่มาถึงฝั่งอย่างสง่างามเรือจ้างได้วางพายอย่างสง่างามแล้วค่ะแต่พวกเราทุกคนก็อดคิดถึงคุณพี่ไม่ได้คิดถึงเสียงหัวเราะคิดถึงการพูดคุยสนทนาคิดถึงการทำงานร่วมกันที่มีพี่คอยแนะนำคอยดูแลพวกเราอยู่ตลอดเวลานะคะที่แห่งนี้เราเคยทานข้าวด้วยกันทุกเที่ยงก็คงจะเงียบเหงาไปมากนะคะแต่สิ่งที่เราจะระลึกถึงคุณพี่อยู่เสมอนั่นคือคำแนะนำที่ดี ความเป็นกัลยาณมิตรความเป็นพี่ที่น่ารักเสียงหัวเราะการพูดคุย การสอนนักเรียนที่พี่ทุ่มเทอย่างสุดความสามารถ การซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ในทุกหน้าที่ที่พี่ได้รับนะคะสุดท้ายนี้พวกเราจะระลึกถึงคุณพี่ตลอดไปขอให้คุณพี่เกษียณอย่างมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนแล้วมีโอกาสพวกเราจะไปเยี่ยมคุณพี่นะคะแล้วก็อย่าลืมน้องๆโรงเรียนบ้านน้ำเกลี้ยงพวกเรายังคิดถึงคุณพี่เสมอมีเวลาว่างก็แวะมาเยี่ยมมาถามไถ่มาส่งข่าวให้หายคิดถึงบ้างนะคะขอบพระคุณค่ะ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไรเพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นได้เจอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เค รักมากเท่าไหรก็ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป รักเธอหมดใจ
ขอบคุณครูเหมียวนะคะ ที่สอนพวกหนูป.1 รุ่นสุดท้ายขอบคุณค่ะ